สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้พามาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลง
จากถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาเพียง 600 เมตร จะพบหมู่บ้านบริทาเนียราชพฤกษ์กาญจนา อยู่ด้านซ้ายนะคะ
พิกัดแปลงอยู่ที่คลองพระอุดม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ถัดจากหมู่บ้านบริทาเนียจะพบแปลงที่ดินอยู่ซ้ายมือค่ะ ไปชมรายละเอียดที่ดินกันนะคะ
ขายที่ดิน 31 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวา ราคาไร่ละ 5,500,000 บาท ตารางวาละ 13,750 บาท โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนค่ะ
ขนาดความกว้าง 124.5 เมตรโดยประมาณนะคะ ปัจจุบันเป็นที่ดินเปล่ายังไม่ถมนะคะ กำแพงสีขาวด้านหลังที่มองเห็นนั้นจะเป็นหมู่บ้านบริทาเนียนะคะ
บริเวณใกล้เคียงของแปลงจะรายล้อมด้วยหมู่บ้านต่างๆ อีกมากมายค่ะ ถนนไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ ถนนผ่านหน้าแปลงความกว้าง 8 เมตร ท่านใดสนใจโทรติดต่อ 0836452422 ได้นะคะ แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจเหมาะสำหรับสร้างหมู่บ้าน สร้างโกดัง หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไรได้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อปอที่ดินสวยบริการรับฝากขายที่ดินได้นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ